สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราจะมาแก้ปัญหา LeetCode กันนะครับ ปัญหาวันนี้ก็จะมีนะครับ LinkedList Cycle มาอ่านปัญหากันนะครับ Given head the head of a linked list, determine if the linked list has a cycle in it. ก็คือเราต้องหาว่า linked list นี้มี cycle ไหมนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างแรกก็คือ 3204 ลบ4นะครับ จากลบ4นี้มันเด้งกลับไปที่เลข 2 เหมือนเดิม ก็คือตัวนี้จะมี cycle นะครับ โอเค อีกตัวอย่างก็คือ 1 2 จาก 2 ก็ไปอีก 1 นะครับ โอเค แล้วเขาให้ return เป็น boolean นะครับ โอเคมาเขียนลองเขียนดูกันนะครับ โอเค If head equals null, return false. โอเค ถ้า head เป็น null เราก็ return false ไปเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับ โอเค วิธีที่จะรู้ว่ามันมี cycle หรือไม่เราก็ต้องมีวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีแรกก็คือเราต้องใช้ two pointers นะครับ slow กับ fast นะครับ slow จะถัดเลขไป 1 ตัว แต่ fast มันจะถัดไป 2 ตัวนะครับ โอเค List node slow equal to head นะครับ List node fast equal to head dot next. โอเค แล้วมันจะถัดไปเรื่อยๆ จนกว่า ถ้าเกิดมันถัดไปถัดมาแล้วนะครับ มันไปเจอกัน ถือว่า list node นี้เป็น cycle นะครับ แต่ถ้ามันไม่เจอกัน มันก็ไม่ใช่ cycle นะครับ โอเค While slow is not equal to fast นะครับ ถ้าเกิด slow equal to fast มันก็จะเด้งออกมาจาก while loop นะครับ โอเค Slow equal to slow dot next นะครับ Fast equal to fast dot next dot next นะครับ โอเค มันก็จะเด้งไปเรื่อยๆนะครับ 2 มันจะข้ามไป 2 ที่นะครับ โอเค ถ้ามันไม่ใช่ เราจะตรวจยังไงถ้า linked list นี้ไม่ใช่ link list นี้ไม่ใช่ cycle นะครับ เราต้องมี if condition สวยนะครับ ก็คือถ้า fast equals no, fast equals null, null or fast dot next equals null. ถ้า fast หรือไม่ก็ fast dot next equals null นะครับ มันก็จะ return false นะครับ เพราะว่าถือว่ามันไม่มี cycle นะครับ เราก็ไม่ต้องไปต่อนะครับ โอเค แต่ถ้ามันมี cycle ก็คือ slow จะ equal กับ fast ถ้ามัน equal ขึ้นมา มันก็จะเด้งออกมาจาก while loop แล้วก็ return true ไปนะครับ return true โอเค มาลอง run code กันดูนะครับ โอเค ถูกนะครับ submit corner cases มันจะได้หรือไม่ได้เราก็มาดูกันนะครับ โอเค โอเค ผ่านนะครับ ถูกนะครับ โอเค ถ้ามีคำถามอย่างอื่นนะครับ ลูกค้า ก็ถามมาได้นะครับ ในคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากครับ อย่าลืม subscribe นะครับ นะครับ